สวัสดีครับผม Necross ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Necross Gaming นะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการตีบอสนะครับผมคือตี quest ประจำวันนั่นเองเนาะสำหรับตรงนี้เป็นการตี dungeon นะผมเป็น dungeon ฝึกฝนของ Silver Fang นั่นเองนะครับผมนะซึ่งหลายคนตีไม่ผ่านเนาะ ผมแนะนำเทคนิคมีง่ายๆ ตีให้ติดคีครับผมแค่นั้นเองการตีให้ติดคีมันจะตีเข้า Silver Fang ครับผมแต่ว่าถ้าเราตีไม่ติดคี Silver Fang มันจะมีโอกาส9ลด damage 99%เลยนะผมที่ไม่ใช่ damage critical นั่นเองเนาะซึ่งผมแนะนำตัวที่ใช้นะผมเป็นหน้ากากหวานนั่นเองแต่หน้ากากหวานตอนนี้อัตราคีอยู่ที่ 18 นะผม 18%นั่นเอง แล้วก็ damage อยู่ที่ 10,000เนาะสำหรับตรงนี้ อีกตัวก็แนะนำก็คือตัวสิงโตนะผมสิงโตตัวนี้ก็โอเคนะผมสำหรับการตี Silver Fang เนาะ เดี๋ยวจะไปตีให้คุณผู้ชมดูนะผมสำหรับตรงนี้เนาะ dungeon ฝึกฝนแล้วก็ระดับสูงเวลที่ 45 นะของผม อันนี้ผมก็ต้องอาศัยโชคเหมือนกันเนาะว่าจะตีได้ไหมนะผม ตัวที่จะใช้ผมจะใช้จักรพรรดิเด็กไว้อยู่แถวเดียวกับหน้ากากหวานเพื่อได้ skill กระหน่ำมานั่นเองเนาะแต่ว่าผมมีมูเมงด้วยก็เลยใส่มูเมงไปเลยเนาะสำหรับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย จะมาดูกันนะครับว่าผมจะตีไหวไหมนะครับสำหรับ Silver Fang ด่านยากที่สุดนะครับผมสำหรับเวล 45 นั่นเองเนาะ เดี๋ยวผมจะ buff หน้ากากหวานแล้วเอาหน้ากากหวานไปตีชาลันโคก่อนนะครับผมนะ ในนี้ผมติด critical นะผมก็ค่อนข้างรุนแรงนะบอกเลย คือหน้ากากหวานแนะนำไม่ใช้ ส่วนพุริพริผมไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่าหน้ากากหวานมันหาเศษได้ง่ายกว่านั่นเองเนาะ นี่ถ้าเราติดตี critical เราจะขึ้น damage เยอะนะครับผมเนาะ อันนี้มันจะมีบอกนะผมว่าเราตีเป็น damage critical เท่าไหร่แล้วนะครับผม อันนี้ก็ติดไป1 critical เนาะ และ skill ของจักรพรรดิเด็ก skill call นะผมมันจะเมื่อเราได้ critical เราก็จะได้ soul คืนนะผมเนาะ โดยที่ไม่ต้องรวบรวมจิตวิญญาณเนาะ จิตวิญญาณคืออะไร จิตวิญญาณคือตรงนี้ครับผมนี่ ตีเข้าไป 58,000ครับผมสำหรับ turn ที่ 2 บอกได้เลยว่าแจ๋วครับผมนะสำหรับหน้ากากหวานเนาะ soul ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ละเพราะว่ามีอยู่ 1 2 3 3 ตัวนี้ผมไม่ได้ up มันเลยเนาะผมแค่ยัดของใส่ไว้เฉยแต่ว่าผมเน้นไปที่หน้ากากหวานแล้วก็จักรพรรดิเด็กแล้วก็ฟูบุกินะครับผมนะสำหรับทีมผมตอนนี้ ซึ่งถ้าเราตีตรงนี้มันจะไม่ให้เราใช้ตัวพวกประมาณว่า ปีศาจเนาะมาตีปีศาจกับนักโทษนี่มันไม่ให้ใช้มันให้ใช้แต่ พวกของฮีโร่เนาะก็ไม่เป็นไรนี่โดนไป 1 ดอก 2 ดอก 3 ดอก 4 ดอก 4 ดอกไม่ติดคีเลย ถ้าเราไม่ติดคีสังเกต damage อยู่ 500ครับผมแต่ว่าติดคี damage ขึ้น 50,000 แน่นอนครับผมสำหรับหน้ากากหวานนะผมแนะนำให้ใช้หน้ากากหวานในการตีบอสประมาณว่าบอสเดี่ยวอะไรพวกนี้เนาะ buff ultimate เอ้ยไม่ใช่ buff ultimate สิ buff skill มันเยอะๆนะผมนะสำหรับหน้ากากหวาน up มันเต็มๆไปเลยสำหรับหน้ากากหวาน ยิ่ง up ยิ่งโหดนะบอกเลยตัวนี้ใช้ได้ยาวๆครับผมสำหรับการตีบอส2 3 4ติดคีไป2ดอกก็เกือบตายครับผมนะ อันนี้จะรอบที่ 5 แล้วเนี่ย รอลุ้นว่าผมจะติดคีอีกไหมเนาะ เรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็เหลือนิดเดียว เดี๋ยวใช้ skill ของกินอตไปเลยกินอตก็ฆ่าตายเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะคือมันเล่นง่ายมากๆครับผมเนาะสำหรับเทคนิคการเล่นด่านของ Silver Fang เนาะ อันต่อมาเดี๋ยวจะแนะนำนะผมให้คุณผู้ชมลง rank dungeon ตรงนี้ก็จะมีเทคนิคง่ายๆเหมือนกันนั่นก็คือใช้ตัวที่มันเป็น damage หมู่นั่นเองเนาะ damage หมู่ของผมคือฟุบุกิเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาฟุบุกิไว้ข้างหลังแล้วก็เอาจักรพรรดิเด็กไว้แถวเดียวกันเลยนี่เพราะว่าจักรพรรดิเด็กมันเปิดก่อนแล้วก็จะได้มีพับกระหน่ำนั่นเองซึ่งจะทำให้พลังโจมตีเยอะขึ้นมากครับผม แต่ว่าตรงนี้ผมจะใช้ skill ulti ของมูเมงไรเดอร์แล้วก็ เปิดด้วย ulti ของฟูบุกิไปต่อเนาะนี่หายหมดเกลี้ยงนะผมซึ่งตรงนี้มันให้เราตีไปเรื่อยๆจนศัตรูตรงนี้หมดนะครับผมนะสำหรับบางคนที่ไม่รู้พยายามกดใช้เองอย่าไปใช้ auto เพราะ auto จะใช้ skill โดยเปล่าประโยชน์เนาะเพราะว่าเราจะตีมันไม่เข้าเลย เราก็ตีธรรมดาไปครับผม EI อังก็ตีธรรมดาครับผมนะ นี่แล้วมันก็จะใช้ skill เพิ่มความเร็วแล้วก็เรียกไอ้พวกนี้มันมาเนาะเราก็ใช้เหมือนเดิมครับผม เราวนไปเรื่อยๆเลย หรือจะกด auto ก็ได้กด auto แต่ว่ากดติ๊กติ๊กตัวที่เราไม่ใช้ ultimate เนาะก็คือนี่ติ๊กพวกนี้ออกเนาะถ้าเราติ๊กออกมันจะไม่ใช้ ultimate มันจะตีธรรมดานั่นเองเนาะ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ นี่ครับผมนะช็อตแบบเดิมเลยตายเกลี้ยงครับผมนะตอนนี้เหลืออยู่7ตัวแล้วสำหรับศัตรูนั่นเอง ตัวนี้ผมบอกเลยว่าด็อกเตอร์จีนัทนี่เป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะผมสำหรับผมนะ ผมคิดว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคเลย นี่ ครับผมโดนตีก็ตีไม่เข้ามันเป็นตัวที่ตีเราเบามากๆครับผมหลังจากนั้น turn นี้ให้ buff หน้ากากหวานครับผมหลังจากนั้นเราก็เอาหน้ากากหวานไปตีด็อกเตอร์เลย ulti ไปใส่ด็อกเตอร์ครับเรียบร้อยครับผม น็อกแน่นอนครับผมโดนตีไป 75,000 ที่เหลือก็จัด skill ธรรมดาใส่ครับผมแค่นี้ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับด่าน EXP นั่นเอง ซึ่งเล่นง่ายมากๆครับผม แล้วก็ dungeon Gold ตรงนี้มันจะให้เราใช้พวกของปีศาจเนาะซึ่งปีศาจของผมยังไม่แข็งเท่าไหร่สำหรับของผม ก็เลยเล่นอาจจะผ่านหรือไม่ผ่านบ้างนะครับผมนะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย เดี๋ยวจะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูครับผมตรงนี้ผมจะปล่อย auto แล้วก็ใช้ skill ของ ราชาใต้ดินราชาทะเลแล้วก็ด้วงนะครับผมนะ ส่วนตัวอื่นก็ใช้ skill เป็นธรรมดาเลยเพราะว่าตัวของผมทีมของผมนี้เน้น เกาะสะท้อนแต่รู้สึกว่าทีมเกาะสะท้อนจะใช้ไม่ได้ผลกับทีม ในด่านของบอสเงินตัวนี้เนาะ ซึ่งมันตีไม่ค่อยเข้าเลย มันสะท้อนแค่ damage แค่1เอง ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเมื่อกี้นะครับผม แต่ว่ามันจะมีดีหน่อยคือมี skill เผานั่นเองเนาะ skill เผาของราชาใต้ดิน นี่ติดคีด้วยครับผม แต่ว่าหลังๆไอตัว ของบอสหมูนี่มันจะถึกขึ้นเนาะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆ turn แรกผมจะตีแรงอยู่นะ พอ turn ต่อมามันเริ่มถึกขึ้น นี่มันใช้ skill ธรรมดาพอนะผม ตีธรรมดาอยู่ 17,000 เนาะ เมื่อกี้ ulti ไปได้อยู่ 6,000 เอง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะตีตายหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้อัพพวก skill พวกบอส ไม่ใช่บอสสิ เป็นพวกตัวละครปีศาจฝั่งผมเลยเนาะ ผมอัพแต่พวก skill ธรรมดาครับผมไม่ใช่ skill ผมอัพแต่ตัวละครฮีโร่ของผม <laughs> ขออภัยครับผมนะ ก็ดวลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตรงนี้ แนะนำครับผมให้มาทำวันละ ประจำวันเลยทำให้หมดเลยนะผมนะสำหรับตรงนี้มันจะได้เงินนะครับผมเงินก็ค่อนข้างเยอะและก็ค่อนข้างสำคัญกับเกมนี้มากๆครับผมนะ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ถ้าผมพูดผิดหรือว่าพลาดตรงไหนไปก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม เพิ่มเติมท้ายคลิปนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้คือ dungeon EXP ดันนี้เราจะสามารถลงได้แต่ฮีโร่เนาะส่วน dungeon Gold อันนี้เราจะสามารถลงได้แต่ฮีโร่ฝั่งปีศาจเอ้ยไม่ใช่ฮีโร่ฝั่งปีศาจตัวละครฝั่งปีศาจนะครับผมนะส่วน dungeon ฝึกฝนตรงนี้เราก็จะลงได้แต่ฮีโร่เหมือนกันนะครับผมนะสำหรับตรงนี้ถ้าใครหลายคนยังไม่รู้ ผมอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับ dungeon quest รายวันนั่นเองนะครับผมนะโอเคไปจริงๆละ bye ครับผม